นั่นมันนางชีนี่วะ นี่มันผีป่าประเภทไหนกันวะเป็นนางชี แถมยังมีเขางอกอยู่บนหัวด้วย
พลัน หลังของมันก็มีปีกงอกออกราวกับปีกค้างคาวแต่ใบหน้ายังคงเป็นใบหน้าของนางชี พรานเชิดกับพรานฟักเหนี่ยวไกยิงพวกมันถี่ยิบ ร่างที่พุ่งเข้ามาพากันปลิวตามแรงของกระสุนปืน
เอาไงดีวะไอ้เชิด กระสุนอาคมของเรามีจำกัดถ้าหมดเมื่อไรเรามีกลายเป็นของกินเล่นของพวกมันไปเหรอวะเนี่ย
ยิงมันไปเหอะยิงไปเถอะหน้า กระสุนหมดเมื่อไหร่ค่อยว่ากันขืนปล่อยให้มันเข้ามาถึงตัวก็ไม่ต้องคิดกันแล้วว่าจะใช้อะไรสู้กับมันต่อ สองพรานจึงระดมยิงกันต่อ ต่างสายกระบอกปืนยิงอย่างไม่ยั้ง จำนวนผีปอบเริ่มลดลงเรื่อยๆพร้อมกับเรี่ยวแรงและกระสุนของสองพราน ก็ร่อยหลอลงเรื่อยๆ
นี่ประหยัดกระสุนเอาไว้ก่อน ใช้มีดหมอลุยกับมันแม่งเลย
เพื่อ